ความคืบหน้ามาตรการสร้างความเข้มแข็งให้กับเกษตรกรสวนยางพารา กรณีจ่ายเงินชดเชยไร่ละ 1,500 บาท ภาครัฐเร่งทยอยจ่ายเงินชดเชยส่วนนี้ให้กับชาวสวนยางแล้ว ตั้งแต่วันที่ 28 ธันวาคม 2558 จำนวน 6,069 ราย ในพื้นที่ 16 จังหวัด และหลังจากวันที่ 4 มกราคมที่ผ่านมา การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.ก็จัดทำแผ่นติดประกาศรายชื่อเกษตรกรสวนยางพารา ผู้มีสิทธิ์ที่ได้ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรจำนวน 85,000 ครัวเรือน โดยให้เกษตรกรมาตรวจสอบรายชื่อ แล้วยื่นความจำนงเข้าร่วมโครงการพร้อมคนกรีดยาง ทั้งนี้ในกรณีคนต่างด้าวจะไม่ได้รับสิทธิ์ หลังจากเกษตรกรแจ้งความจำนงมาที่กยท.แล้ว จะมีการบันทึกข้อมูลเพื่อส่งไปให้คณะกรรมการตรวจสอบรับรองสิทธิ์ และจะประกาศรายชื่อเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินชดเชยอีกครั้ง โดยกำหนดให้เกษตรกรผู้มีรายชื่อมาแจ้งความจำนงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 29 กุมภาพันธ์
แม้แต่ว่าในภาคในตะวันออกกลางในอิหร่านนะครับ ในปัจจุบันเกษตรกรที่จังหวัดกระบี่ก็ได้มีการ
2559นี้เท่านั้น หากเลยกำหนดระยะเวลาจะถือว่าเกษตรกรสละสิทธิ์
ส่งเสริมพัฒนา โรงงานของตัวเองไป
และกยท.จะเร่งตรวจสอบรับรองสิทธิ์ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 31 มีนาคม 2559
สร้างโรงงานก็ตามในนั้น ซึ่งส่วนนี้ก็ถือว่าเป็น สิ่งที่ ช่วยเสริม ซึ่งถ้าสมมติว่าเงินจำนวนนี้สเปรย์ลงไปในบัญชีของพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางและคนกรีดยางจำนวน 850,000 ครัวเรือน และก็คนกรีดยางอีกคิดว่าคงหลายแสนครัวเรือนเช่นกันนะครับถ้าเงินตรงนี้ ช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรแล้วก็ไปอยู่ในระบบเศรษฐกิจคิดว่าก็จะเป็นส่วนหนึ่งในช่วยในเรื่องของการบรรเทาค่าครองชีพกับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางด้วย
ในส่วนของมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรด้านการทำอาชีพเสริม ภาครัฐมีการอนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมอีก 5,000 ล้านบาท จากเดิม 10,000 ล้านบาท เป็น 15,000 ล้านบาท ให้เกษตรกรกู้ไปทำอาชีพเสริม รายละ 100,000 บาท เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตของเกษตรกร และสร้างรายได้จากการประกอบอาชีพเสริมด้านการเกษตร หรือเกี่ยวเนื่องการเกษตร นอกเหนือจากการทำสวนยางพาราเพียงอย่างเดียว อีกทั้งยังช่วยลดผลกระทบจากปัญหาการขาดแคลนแรงงานภาคการเกษตรของไทยซึ่งได้รับความสนใจจากเกษตรกรชาวสวนยางเป็นอย่างมาก โดยภาครัฐจะเร่งเดินหน้าต่อไป สำหรับปัญหายางพาราที่ตกต่ำอย่างต่อเนื่อง ขณะนี้เกิดจากปัญหาเศรษฐกิจโลก ทั้งราคายางพาราตลาดโลกที่ตกต่ำ ราคาน้ำมันลดลง ภาครัฐได้วางมาตรการส่งเสริมให้ใช้ยางพาราภายในประเทศมากยิ่งขึ้น ซึ่งจะมีส่วนช่วยลดปริมาณยางพาราลงได้
มาตรการของรัฐบาลในการที่จะส่งเสริมให้ มีการใช้ยางภายในประเทศมากขึ้นนะครับผมคิดว่าถ้าหนึ่งหน่วยงานของรัฐได้มีการเร่งรัดในการที่จะนำ ยางภายในประเทศเนี่ยครับไปใช้เพื่อ เป็นการใช้ยางภายในประเทศมากขึ้นก็จะเป็นส่วนช่วยในเรื่องของการลด supply ของยางไปนะ
และด้านการปรับตัวในระบบเศรษฐกิจโดยเฉพาะสาธารณรัฐประชาชนจีนซึ่งเป็นตลาดหลักของประเทศไทยหากมีทิศทางการปรับตัวที่ชัดเจนก็จะมีส่วนช่วยให้สถานการณ์ดีขึ้นทั้งนี้ภาครัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องมีการหารือร่วมกันถึงมาตรการบริหารปริมาณและราคายางภายในประเทศในภาพรวมเพื่อลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรนอกจากนี้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการแก้ไขสินค้ายางพาราอย่างเป็นระบบครบวงจรเพื่อดำเนินการติดตามสถานการณ์และเสนอแนวทางแก้ไขปัญหายางพาราต่อรัฐบาลด้วย